ดีครับ วันนี้มา รื้อประตูด้านในครับ ประตูหลัง ของวีโก้นะครับ เครื่อง 3000 ตัวนี้เกียร์ออโต้ ครับ คันนี้ก็10 64 64 56ก็8 ปีนะครับ ตัวนี้เป็นฝาด้านในนะฮะ ฝาด้านในมันเป็นกิ๊บล็อก มีน็อตยึด อยู่2ตัวเองครับ สกรูเกียวปล่อย คือ ที่มารื้อวันนี้คือจะ ไปเคาะตรงนี้ครับ ให้เพื่อนดู ที่ทำงานดูให้เขาเคาะให้แต่ว่ามันเป็นบุบนิดหน่อยเองฮะแต่ว่ามันเขาดูแล้วมันมี 4-5 จุด นะครับ จะโดนมือไปกดอะไรเงี้ย มือไปดันไปกด นะครับแต่มองนี้มันอาจจะไม่ค่อยรู้ที่ผมวงไว้ก็1จุดแต่เขา คือเขามีประสบการณ์นะเขาดูแล้วมัน 4-5 จุดในบริเวณนี้นะครับ ก็ประตูหน้าก็มีนิดนึง ก็จะมีตรงนี้นะครับตรงนี้ยังไม่ได้รื้อนะครับต้องรื้อตรงนี้ คือบางโคนก็ ยัง เดี๋ยวหาวิธีรื้อก่อนอาจจะ ไม่น่ายากเลย รื้อประตูสกรูซุ้มล้อ เดี๋ยวเขาจะงัด ใช้เหล็กงัดนะครับหรือเคาะเนี่ย นะครับเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวประกอบก่อน คลีนนิ่งความสะอาดก่อนฝุ่นเยอะมากเลย นะครับ ไม่เคยรื้อไม่เคย <laughs> นี่เป็นรื้อครั้งแรกนะฮะ ก็ไม่เคยรื้อครับเป็นการรื้อครั้งแรกที่ ก่อนรื้อก็ดูใน คลิป YouTube อะครับ ก็ไม่ยากนะ มันจะแน่นนะ ดูแน่นๆถอด คือถ้าคนไม่เคยนี่ จะดูว่ามัน โอ้มันดัง เหมือนจะ หักอะมันต้องใช้พลัง ง้างนิดนึงนะครับ ง้างตรงขอบเนี่ยขอบบริเวณเนี้ย มันจะเป็นกิ๊บ เป็นหมุดล็อกนี่แบบนี้ เนี่ย นะครับ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ทำความสะอาดเสร็จ แต่ยังไม่ประกอบดีเพราะพรุ่งนี้เขาต้อง ช่างก็จะงัดให้